ในมุมนี้ได้เสมอ
ตรงนี้ได้
พอเขารู้มาไงเขาตีคอไปฝั่งนู้นใช้ได้ตลอดเลย แล้วเขารอขึ้นตรงมาเราก็ต้องตี
ขอที่เป็นยังไง
นิ้ว
โอ้ยยังไม่เหลือ
น้ำใครไว้น้ำไอโอม ไอโอมน้ำมึงเหรอ ใช่กินแล้วกัน
เพื่อนเขาตีลงทางนู้นฝั่งนี้เขาจะดักอีกสองคนแล้วก็ตี
ไม่คือเราตี
ต้องตีให้แรงที่สุด
ตอนดึก
เราตีฝั่ง
กี่บางมา
เอ้า เราต้องสาดให้แรงที่สุด
เปิดมา
ถ้าเขามามุมนี้ใช่ไหมถ้าเราสาดตรงอ่ะเราต้องเอาให้สุดแต่ถ้าเราสาดคอเราต้องเอาให้ไกลที่สุด หรือไม่ก็ทำแบบนัวเลย
แล้วก็ออก
ไม่ออกวันนี้เขาตีลงมุมนี้สองรอบเลย
พี่บอกเขาแค่ตีออก
ไง ไม่
ตีโคตรเหนื่อยเที่ยวนี้กลับมาเบาๆเบาไปเฮียแล้วแม่ง
เบาว่า
จีบแม่ง
เบาเลย
เอาคนมาไม่มีนัดหมายเลย เหนื่อย
เจอเจอพี่กั๊กในจัด
ไอ้ต้าไม่มาหรอ
อืมมาถ่ายทำ
นี่ไงก็ต้าก็นั่งอยู่นี่ไง
อ๋อ
ต้าตอนโต
อันนี้เป็นพี่
ข้างสนามมันมีลูกดีอยู่นะพี่
นี่พี่ชายต้า
หมดไปกี่ลูกแล้ววันนี้
ไป
กดไปแปะ
พันละแปดสิบหกบาทแปดสิบห้าบาท
เอ้า
เมื่อวานเขาจ่ายยังไม่จ่าย
เริ่มสามละ
เขาจ่าย
ว่าจะจ่ายแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว เขาไม่จ่ายแล้วเขาจ่าย
อืม
ตัวของตัว
เราเจอพี่กันในจัดพี่กันเขาตีเร็วมากเลยการเน็ตอะ แล้วแบบ เขาหลอกแค่นี้เขาวางเงี้ยเขา ขาหัก โอ้โหทำร้ายมาก เมื่อก่อนแฟนพี่ไอเขาใช้นี่นะ Arc Saber สิบเอ็ด ของรุ่นรุ่นเดียวรุ่นเก่าอ่ะ
อืม
เจนหนึ่งอ่ะที่มันสามยูอ่ะ
อ๋อไอ้เจนหนึ่ง
ใช่ที่ปอป้อเขาตีอ่ะ
เออ
สีขาวแดงอ่ะ ครับ ครับคุณแม่
คนก็ไม่ทำ
วันนี้คุณแม่จะกินอะไรจ๊ะ โรตีโรตีโรตีโอวัลตินใช่หรือเปล่า
นี่ทำไมวะ
มันพันเก้าสิบ
เนี่ยแล้วหมูกระทะเราเนี่ยหมูกระทะเราเนี่ยที่เรานัดกันเนี่ยเราจะไปกินที่ไหนกันตอนเย็น
รออ่ะรออ่ะ
ผมก็แจงอะไปได้
มามาก็ไป
ไอ้เหี้ยท็อปน่ะไอ้เหี้ยท็อปน่ะมันทำตัวนู้นน่ะ
ผมว่าไปได้หมด
ตัวตัวที่ไปยากสุดคือไอ้ท็อป พี่ขอเคลียร์เรื่องทำงานนี่ก่อน
เอ้า งานก็งานกินก็กิน
ไม่ใช่เคลียร์เอกสาร
เอ้า ชีวิตนี้พี่อยู่ได้เพราะอะไรเพราะเรากินข้าวไม่ใช่
ไอ้หี ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห โอ้โห ไปไปไม่ได้เลย โอ้โหไปไม่ได้เลย นายแกบอกชีวิตนี้อยู่ได้เพราะกิน จบเลยเจอหีไปคำเดียว หมูกระทะล่มเลยเอาดับหมดเลย
ไปกินที่เขาว่าก่อนใช่ป่ะ
หืม
ไปกินที่เขาว่าก่อน
เจอกันวันพุธพฤหัสนะครับพี่พี่
พุธพฤหัสไม่มีจริง
เจอกันอีกทีพุธพฤหัสนะจันทร์อังคารจันทร์อังคารไม่มีแน่นอนผมบอกเลย
เดี๋ยวทักมาก็อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็วันจันทร์เนี่ยพี่ดิบจะทักมาพี่ดิบ
เออ
ตีแบดกันไหมครับ
เออ
ก็ไม่มีกูอะแค่นั้นแหละ
ตีเลยพี่
เดี๋ยวพี่อยากดีแล้ว อยากดีเลยครับ ผมไม่ไหวแล้ว
พี่ไอ้เขาตีเลยนะ แต่ตอนตอนเล่นเดียวแหละโดนพี่ไอ้ตบใช่ป่ะตบเขาปุ๊บดิดพี่หล่อซ้ำลงตาเลย ดึงตบอัดตัวดึงตบอัดตัวบอลไม่ได้
แต่ยังดีกว่า
ตอนนี้
แต่ยังดีกว่าดีกว่าพี่ไอ้ผู้พิกัด
โอ้พี่ไอ้พี่กัดไม่ไหว
ดีนะลูกมันตื้อให้ลูกไม่ตื้อให้นี่ตาย
พี่ไอ้หนักพี่กัดเร็วตาย
พี่กัดเร็ว
ไม่ทัน ผมต้องสวมวิญญาณหญิงแล้วไม่รู้ผมไม่ได้ใส่ ไม้นี้ไม่ได้ตีเลย ไม้นี้ไม่ได้ตีเลยน้องเหงาเลย เอ็นน้องหย่อนหมดแล้วมั้ง ปล่อยมันเลยอ่ะ เมื่อก่อนยังลูกรักเลย เจอบอสซัมไปทิ้งหมดเลยเชลลอนเคลลี่
ตึงว่ะตึงเลย
ตึงนี่พี่ไอ้ตบตึงเลยดีดไม่ไปตึงเปี้ยเลย
ขึ้นเลย
เขาโดนไปคู่เอใช่ปะเสิร์ฟปุ๊บพี่ไอ้เขาเสิร์ฟยาวใช่ไหมพี่ไอ้ตบเข้าปุ้งดีดพี่หล่อซ้ำตาย ไม่เกินสองไม้ตาย
ต้องรับแบบไม่ให้ขึ้นนะต้องรับแบบแบบ
เออ ต้องชวนใส่
เอาแค่กระตุกมือเอาแค่ไม่ให้มันข้ามอ่ะ
อืมแต่ขึ้นคอร์ดไม่ได้นะขึ้นคอร์ดนี่ตายนะ
เออ ถ้าแบบท้ายคอร์ดต้องรับแบบที่เรารับกันอะรับให้มันพ้นเน็ตบอลถ้ารับโด่งยิ่งตายอ่ะตายอ่ะ
ท้ายคอร์ดต้องดีนะพี่ ดีแบบสูงๆนี่ไกลๆอ่ะ ไปไม่ทัน
โอ้เดี๋ยวนี้สู้ทีไม่ได้แล้วโอ้โหพี่เห็นทีซัดทีเดี๋ยวนี้ไกล
แล้วตอน พี่พี่ยังจำได้ครั้งแรกที่ตีนะเอ๋พี่เอ๋ไม่ได้ดีดแค่อย่างนี้ดีดคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีดอย่างเงี้ย ไอ้คนตกอะตาย
เนี่ย
วิ่งสนุกอะ
ตีเก่งๆเราต้องตกอัดจากแล้ว จากแล้วตียาก
เออแต่ไอ้คนแม่งรับจักรแล้มันดีดยังไงวะพวกนักกีฬา
ผมเห็นมันรับอย่างนี้เข้านี้มันดีอย่างนี้ อย่างนี้มันดีได้ไงวะ
ใครใคร
นักแบบนักกีฬา
พวกนักกีฬา
อ๋ออ๋อ
ตกนี้เขาดีดดีดขึ้นอย่างเงี้ยผมไม่ได้
นี่ กูเห็นรับอย่างนี้บ่อยสุดไอ้โซนแจงกับแชร์ยูทูบ
มันตีชิวมากเลย
มือซ้ายแม่งอยู่เงี้ย
แล้วพอเป็นพวกเราดิ
ว้า
ไหลจะบิน
พี่รับท่านี้แทนนะ
ผมตีอย่างเงี้ย พี่แจงตีอย่างงี้
พี่ตีขายแจงนะแต่พี่ไม่ย่อ พี่ไม่ย่อพี่พี่สวนนี้เลย
อ่าแล้วแล้วเราตีข้ามเน็ตเราทำไงเราตีข้ามเน็ตเราทำไง
อะไรนะ
เราตีข้ามเน็ตเราทำไงต่อ
มีคำนี้ต้องแบบ เอ๊ะ ตอนนี้ไม่ได้ตุ๊กตี ถ้าเกิดตีออกข้างนะตีออกข้างก็เป็นแบบ ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนเข้าในนั้น
แปดสิบหก ที่มีเงินสดห้าสิบบาท
มี
อยากอยาก
ไอ้เขาพี่เหงาเลย
เดนแอร์
นั่งรอกัน
ทำเงียบที่ดังที่สุด
เท่าไหร่นะ แปดสิบด้วย
แปดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าพี่จิ๋ม
แปดสิบห้าคูณสามสิบห้าบาท
มันก็เองหน่อยเลย
มาฟัง
ร้อยเก้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อไม้ไม้แผ่นสองหรือว่าขาวขาวแดงขาวแดง
และของมาม่าที่สุด
ซีบีห้าสิบ
ไม้พี่ไอ้ดูดีๆมากเลยขาวแดงขาวแดงสับกันแต่เอ็นเขาสีชมพู มันแบบมันมิกมิกซ์คมพอดีเลย
แต่พี่อยากได้เอ็นสีแบบสีแบบอ่อนๆอะสีอย่างเงี้ย
สีเงี้ยนะ
สีอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ย
พี่มาวิกเตอร์ดิ มันมีวิกเตอร์อยู่หนึ่งอะไอ หกหกวีเบสหก ผมเคย
สีไม่ต้องอ่ะเอ่อ
ผมเคยขึ้นแล้วไอ บี วี เอส หกหกตีอาทิตย์เดียวขาด เพราะว่าตีไม่เป็นตีแป๊ก
มันตียาก
ไม่ยากหรอกผมตีโง่ ถ้าตีดีมันก็อยู่นะ ตีไม่ดีมันอยู่แป๊บเดียว ถ้าผมไปขึ้นแบบ ศูนย์จุดห้าแปด แบบพี่จิ๋มนะ ผมว่าน่าจะไม่ถึงสองอาทิตย์
เอ้า พี่จิ๋มอ๋อพี่จิ๋มตีสองจุดห้าแปด
ใช่เอ็นเส้นเล็กสุดอะผม
พี่ก็ว่าทำไมมันคุมลูกดีจัง
ผมไม่ค่อยชอบเอ็นพอผมผมชอบขึ้นเอ็นตึงใช่ป่ะ
เออ
ขึ้นแบบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเงี้ยพอไปขึ้นเส้นเล็กๆมันแข็งมากเลย
ใช่
ก็เลยยอมขึ้นเส้นใหญ่
ตีตีออกวะตีออกไหม
ไม่ไม่ออก <laughs> ผมชอบเส้นใหญ่ๆมาก
ตีไม่ค่อยออกใช่ไหม
แต่มัน
เส้นใหญ่ๆแล้วก็ขึ้นตึง
แต่มันคุมลูกง่ายนะพี่เอ๋
เนี่ยพี่พี่จิ๋มมีไม้อยู่สองไม้ตัวแอปฟอร์เนี่ยพอพอมาอีกตัวหนึ่งก็คือ
ๆมันป๊อกป๊อก
บี จี หกหกขึ้นยี่ยี่ห้าตีไม่ออก
พอเส้นใหญ่มันก็ตื้นๆผมรู้สึกเส้นใหญ่มันมันจับลูกนานมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่
เส้นใหญ่มันคุม เส้นอะไรจะคุมลูกดีวะ
เส้นเล็กดิ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
บาย
เส้นเล็กพี่ไม่ชอบ